กลับมาพบกันต่อในช่วงที่ สอง ของรายการ Life Channel by Yamaha รถรุ่นขวัญใจมหาชน เป็นรถที่มองไปไหนก็เห็นแต่คนขี่รุ่นนี้ให้ความ smart ในแนว automatic แฟชั่นพรีเมียมบอกได้เลยว่าใครไม่ขี่รถรุ่นนี้ตกเทรนด์กันเลย นั่นคือ Yamaha Grand Filano Hybrid Connected ชีวิตที่มีคลาสสำหรับทุกคน สงสัยแล้วใช่ไหมคะ ว่ารถรุ่นนี้ทำไมถึงขายดี ทำไมคนนิยมขี่ คุณผู้ชมต้องไปรู้จักกับจุดเด่นของรถรุ่นนี้กันตามดิฉันไปเลยค่ะ Yamaha Grand Filano Hybrid Connected ชีวิตที่มีคลาสสำหรับทุกคน ซึ่งเป็นรถในรูปแบบของ Automatic Fashion Premium ยอดนิยม ดีไซน์สง่างามเหนือกาลเวลา พร้อมความพรีเมียมรอบคัน ทันสมัยด้วยไฟ Full แอล อี ดี ให้สมรรถนะที่ดีเยี่ยมจากเครื่องยนต์ Blue Core Hybrid หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี รุ่นนี้ให้การประหยัดน้ำมัน ขับขี่นุ่มนวล สะดวกสบายกว่าด้วยฟังก์ชันที่เหนือระดับ บ่งบอกถึงความมีคลาส smart อย่างมีสไตล์ มาพร้อมถังน้ำมันความจุถึง สี่จุดสี่ ลิตร และให้การประหยัดน้ำมันสูงสุดตลอดทริป หกสิบสองจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตร ทำให้คุณผู้ชมขี่กันไปได้อย่างยาวๆ ไม่ต้องแวะปั๊มบ่อย และยังให้ความคุ้มค่าด้วยการรับประกันนานถึง ห้า ปี หรือ ห้าหมื่น กิโล ซึ่งไม่มีแบรนด์ไหนทำมาก่อน นอกจากแบรนด์ Yamaha เดียนมีคลิปจุดเด่นของรถจักรยานยนต์ Yamaha Grand Filano Hybrid ตอบโจทย์ว่าทำไมรถรุ่นนี้ถึงขายดีถึง สอง คลิปด้วยกัน เราไปกันที่คลิปแรกเลยค่ะ ความสะดวกสบายของผู้ใช้รถจักรยานยนต์ Yamaha เวลาเติมน้ำมัน ช่องเติมน้ำมันด้านหน้าของ Yamaha Grand Filano Hybrid นั้นสะดวกกว่าอย่างไร มีคำตอบในคลิปแรกค่ะ
Feel unique.
ช่องเติมน้ำมันด้านหน้า Yamaha Grand Filano Hybrid สะดวกกว่ายังไง เวลาจะเติมน้ำมัน เราสามารถกดเปิดฝาถัง แล้วเติมน้ำมันได้ง่ายๆแบบนี้เลย บิดสวิตช์กุญแจไปที่ Open แล้วก็กดที่ปุ่ม Fill แค่นี้ก็เปิดฝาถังน้ำมันได้แล้ว ไม่ต้องลุกออกจากเบาะเลย พอเติมน้ำมันเสร็จแล้ว ก็ปิดฝาถังน้ำมันลงไปให้สนิทแบบนี้ ง่ายแล้วก็สะดวกสุดๆ นอกจากจะเติมน้ำมันสะดวกแล้ว Grand Filano Hybrid คันนี้เนี่ย คนใช้ยังพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าประหยัดน้ำมันสุดๆ และสามารถเติมได้ทั้ง เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า และ อี ยี่สิบ อย่าลืมแอดไลน์ Yamaha และลงทะเบียนเจ้าของรถด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนให้เข้าเช็คระยะ พร้อมติดตามข่าวสารในช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลย
สำหรับจุดเด่นของ Yamaha Grand Filano Hybrid Connected นั่นคือเรื่องของระบบกุญแจ Smart Key ใช้ง่ายอย่างไรและใช้อย่างไร หาคำตอบได้จากคลิปที่สองนี้ค่ะ
กุญแจ Smart Key ใช้ง่ายแบบนี้เลยเหรอ นี่ไง สตาร์ทรถได้สะดวกแบบนี้เลย แค่มี Smart Key อยู่กับตัว ถ้าอยากรู้ว่ารถจอดอยู่ตรงไหน ก็กดปุ่มบน Smart Key หนึ่งครั้ง รถจะส่งเสียงตอบกลับ พร้อมไฟเลี้ยวจากกระพริบขึ้น จอดรถไว้ตรงไหน ก็หาเจอได้ง่ายๆเลย ถ้ารู้ว่าจะจอดรถทิ้งไว้หลายวัน ก็กดปิด Smart Key แบบนี้เลย ถ้าจะกลับมาเปิด Smart Key ใหม่ก็แค่กดปุ่มเดิมค้างไว้ ข้อสำคัญต้องเก็บรหัสหกหลักที่ได้มาพร้อมกับ Smart Key ไว้ให้ดี จดหรือถ่ายรูปไว้ก็ได้นะ เพราะถ้าหากทำ Smart Key หาย จะต้องใช้รหัสหกหลักนี้ในการทำกุญแจ Smart Key ใหม่ อย่าลืมแอดไลน์ Yamaha และลงทะเบียนเจ้าของรถด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนให้เข้าเช็คระยะ พร้อมติดตามข่าวสารในช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลย
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับจุดเด่นของ Yamaha Grand Filano Hybrid Connected ชีวิตที่มีคลาสสำหรับทุกคนสำหรับช่วงที่สามของรายการนั้น จะเป็นหน้าที่ของคุณสุรชัย และจะเป็นความรู้เรื่องรถจักรยานยนต์ Yamaha รุ่นไหนนั้น พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ แล้วกลับมาพบกันต่อกับรายการ Life Channel by Yamaha ค่ะ